เดี๋ยวนี้ปล่อยไม่ได้แล้วเดี๋ยวอุ้มขึ้นรถ กัดเหมือนกันนะหมูเนี่ย ถ้าหมูป่าได้ยินกัน
ทำไมลูก ฮะทำไม ทำไม ฮะทำไมลูก อย่างนี้มันจะไม่ค่อยมันเนาะ
ค่ะ มันไม่เหมือนหมูซีพี
ครับ
หมูซีพีนี่สุดยอดอัดเข้าไป เข้าไป
ทำอย่างนี้ให้เด็กเมืองกรุงเขาเล่นจะเล่นไหมเนี่ย
โอ้ก็คงเล่นอ่ะมันยิ่งแบบว่าอุ้ยแบบมันเป็นอะไรที่นี่ไงมันก็โอ
ไม่เล่นหรอก
ชัดไหม
เคอ่ะ
ชัดไหม
มันก็โอเค
เราก็เพิ่งเคยเห็นเนาะ
กินข้าวแรงกันล่ะ ได้กินเตื้อแกงยางกัน
อย่างเงี้ย ไม่ต้องเสียเงินมาก
หนาวก็ฝนตกอ่ะ
ไม่ใช่ ต้องพาลูกไปเล่น อะไรของแพงๆอ่ะนะเนี่ย
ใช่
ลุงบอกนะบอกว่าลุงอ่ะเห็นนะอย่างเงี้ย ให้เด็กต้องไปเล่นของแพงๆต้องไปซื้อของเมืองนอก ไม่จำเป็น แค่นี้เป็นความสุขแล้วเหมือน
โอ้ยเมื่อก่อนก็ตอนเป็นเด็กๆก็เล่นเงี้ยแหละ เออแต่ก่อนแม่ใส่เสื้ออย่างเงี้ยลูกแล้วอย่าเตะ อยู่กันหน้ากันไหนกี่หลังคาเหือน ฮะ ที่ไป ละคนมีประมาณเท่าใดเป็นร้อยถึงหรอก โอ้นักเรียนที่แพคนเดียวเขาก็ซื้อมา
ว่าลุงจะจับแมว
โฮมสเตย์โฮมเชียงดาว ตอนนี้ยังทอผ้ากันอยู่เนาะ
ถ่ายวิดีโอเร็วถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอ วิ่งวิ่ง
วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง
แค่นี้ ก็บอกแล้วแค่นี้ก็มีความสุขเลย
เออเด็กๆถูกใจ
ไม่ต้องรับผิดชอบ ไม่ต้องมีความทุกข์ อยากได้นู่นอยากได้นี่นะ แค่นี้มีความ
วิ่ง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 
เนี่ย บอกว่า
ตอนนั้นใช่ชาลามีมันมี
ถ้าออกมาเที่ยว
ใช่ชาลามี
แล้วถึงจะเห็นแบบนี้ อยู่ในกรุงแล้วจะเห็นอะไร
เชียงดาวเนี่ย
เนี่ย
ใช่ชาลามีเนี่ยมันอยู่ที่ไหนฮะ
ดูเลย
ใช่ชา
อยู่ในกรุงก็มีแต่ตึก <laughs> ร้อนก็ร้อน <laughs> ไม่รีบมากันดิ มาเที่ยวกันนี่มันลำไยเนาะ
ลำไย
นี่ลำไยนี่
เชียงดาวเนี่ย
โอ้ลำไยนี่ต้นแก่
เอ๊ะมันเป็นลำไย
ที่เรากินนี่แต่
น้ำ
ไม่
มาชิมแล้วชิมแล้ว
ลุงกินให้ดู ลุงกินให้ดู
น้ำอะไรครับลุงอันนี้
ลองชิมก่อน
อ๋อน้ำใสโยมาดูดิ
ถูกปากก่อน
น้ำนี่มันอยู่ที่ตะกอนเนาะใส่ใน
แต่จะเลียกิน
อ่า
ติดแล้วก็โอ้เอาไว้เอิญมัน
แต่ก่อนนี่เขา
อย่าเลียหมา
ก่อนทำไป
ลิ้นดีนะครับลุงลิ้นดี
โอ้น้ำบัดดีเนี่ยนี่ประกองให้เรียบร้อยแล้ว
ได้ละ
เนี่ย
นี่เข้า
รู้ไหมก๊อกมีเนี่ย ก๊อกเขามีเนี่ย
น้ำสะอาด
เห็นไหม
ตอน
แก้วน้ำ
น้ำใส
กระบอกก็มี
แก้วน้ำแก้ว
ธรรมชาติ
ไม่มีกระบอกให้
น้ำ
อ๋อ
อันนี้คือมาเนี่ยไม่ต้องมาซื้อเงินไม่ต้องมาซื้อน้ำกินกินได้เลย
ได้เลย
อย่างสมัยก่อนเรานี่ยังมีเบียร์อย่าง
ไม่ต้องทราบเกลือเนาะ
ใสมาก
คือรับ
เปิ้นฮ้องภาษาสมัยก่อน
สร้างเขื่อนนะโอ้
มันเป็นที่เปิ้นเอาใส่
น้ำท่วมหมู่บ้านละ
ใสมาก
น้ำที่มีน้ำบวยตากอ่ะ
แย่ยักแย่
มาละมาละมันนี่
แต่ก่อนนี่
อันนี้ไม่ต้องถ่ายหรอก
มาเดียวนี่มันก็บ่มีกันนะไปใจกะติพลาสติกกันนะ
ตัวของเองไม่มีอยากถ่ายคนอื่นเพราะว่า
อืม
ก็ดีอ่ะ
หวาน
สนึกของเราเนี่ยมันไม่มีแล้ว
สมัยโอ้แต่อยู่ตั้งรูปนี่เสียเงินหมดอ่ะ
และไอ้
เดียวเท่านั้นเองธรรมะ
น้ำป่ามี
เขาอยู่บนเนี่ยเขาบ่ต้องไปอีสาน
น้ำป่า
ไม่ว่า
ตั้งรูป
ไม่เวลาน้ำป่า
อยากตักไม้ทะเลป่าทะเลน้ำจะมีไหมเงี้ย
แต่สื่อมัน มา ยากเสียหมดแน่ ยากก็เป็นเสียสตางค์หมดแล้วคือ
มีพอสมควรแต่น้ำป่าลงมาแรงๆเลยอ่ะ
คนเขานี่มัน
มาแรงๆก็ถึงตาก็ที่หายไว้ว่าหมดเลยอ่ะ
มีไหมเคย
<laughs>
จริงครับจริงครับ
มีไหม
เคยมี
เพราะว่า
ทิ้งกันไงอยู่อย่างเงี้ยมีความสุขแล้วไม่
ทำเขื่อนใหญ่เนาะ
อ๋อ
ถ้ามันแตกเนาะถ้ามันแตก
ต้องไปอิจฉาเขาตั้งลูก
ถ้าแบบที่หายไว้วอกไปหมดอะน้ำท่วมอะ
ใช่ เขาเนี่ย
โอ้
เขาใช้
ครับ
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยที่ค้างสอนนะ
แต่บางคนนี่มันแบบว่าอย่างไรไปลงไปอยู่กับตะปูแล้วบางครั้งมันไม่ใช่ว่ามีความสุขนะคนเขาต้องไปแย่งชิงกัน
มันต้องทำไอ้นี่ด้วย
จริงๆอยู่ของเขายังดีอยู่
นี่
เออทำ
สอน
มีความสุข
ต่อ
สอนละเสียคนนะ
ได้อยู่กับลูกกับเต้ากับครอบครัว
ให้มีเสียงอ่ะ
ไม่ใช่ดูดควัน
อ๋อ
บ้อง
อ๋อบองบองบอง
อ๋อบ้องบ้องบ้อง
อันนี้เซ็นเซอร์นะ
แล้วใครมีใจกันบ้าง
แต่นี้เดี๋ยวไปตัดออก
โอ้นี่ไม่เปิด
แต่ก็ใจเป็นเวลาอย่างนั้นไม่เคยแล้วทีวีดูกันได้ก่อน
อยากค้าเลยค้าเลยนะ
คนเลิกล่างคนแก้ว
ก็ไปดูด้วยกันเนี่ยกะไป จ้อกันนั่งหน้าคอเนี่ยมันประหยัดตัวไงต้องเสี่ยงหนักแต่ก่อนเหมือนนั้น
เฮ้ย มันมีน้ำกินได้เนี่ย เออ
แต่ก่อนนี่มันจะมีสตางค์นะไปอยู่บ้านใดบ้านหนึ่งไปดูอย่างกับดูหนังกลางแปลงนี่แต่ก่อนอย่างเงี้ย
รู้
แล้วมันมีความสุขนะมันมีความสุขกว่าที่ว่าเรา
แล้วลุกที่ไหนมาครับ
นอนอยู่
มีเงินมีทองกว่านะ
นอนอยู่
บอกก่อนแต่ก่อนนะ
อะไร ระเบียง
ไม่ดาว
ดาว
เนี่ยมีความสุขไปจะตายเนี่ย
มาจากกรุงเทพ
เปิ้นนั้น
เป็นนักท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยว
วัดแหละ เปิ้นมานี้เขามองแหละ
อยาก
ถ่ายรูปหน่อย
เจอวิถีชีวิต
ถ่ายรูปให้ไอ้ดูหน่อยให้ไอ้ดูหน่อย
ยิ่งยิ่งตัวได้ไหมเนี่ย
แต่ตอนนี้
ยิ้มหน่อย
ให้ไอ้ถ่ายรูปหน่อย
พอดีวันนี้เป็นวัดศรีเนาะ
นี่
มีมากกว่านะ
ว่า
ใช่ใช่ใช่อ๋อเดี๋ยวไป
แล้วบ้านเปิ้นอยู่ไหน
ที่ไหนกันนะ
ยิ้มหน่อยค่ะ
แล้วบ้านอยู่ไหน
วัดอยู่ไกล
แล้วอันนี้เปิ้นตีมองอย่าง
นิดเดียวเอง
เออ
แต่ไปไกล
ก็เนี่ยเขามีเวียนเทียนนี่
อ๋อเปิ้นจะไปเวียนเทียนเอาไปเวียนหมอ
ครับ
ไปซื้อกันไป
ไปเวียนเทียนนะ
มีไปเดี๋ยวก็จะไปวัดกันเนี่ยก็ถือดอกไม้กันเนี่ย
โอ้เข้าไปหมอ
ไปเวียนเทียนไป
ไปจะได้ไปทำบุญนะไป
ไปด้วยกัน เด็กเสื้อแดงนี่ไม่ใช่คู่กันคู่มาโน่นละ
ไก่ก่อนเนี่ยเตี้ยวไก่ก่อน
บอกไก
เสียงอยู่ตรงนี้นะคู่เสื้อแดงเนี่ย
เนี่ย อ๋อ
คู่แฝด
พี่คู่แฝดเหรอครับ
ไปเอาลวดไปทำบุญจะไปตักดีแล้วแหละ
เดี๋ยวมันเสียงมันสะท้อน
จะแดงออก
โอ้นึกว่านี่
นึกว่านี่เสียงมันสะท้อน
นึกว่าเปิ้ลเอากองมาแล้วก็
เขาตีเนี่ยครับ
ตีอยู่ไหน
อ๋อตีอยู่ตรงนี้
มันขายชุด
หายศ
ไปหาไปบ้านไป
ไปด้วยไปด้วยกัน
ไปบ้านดีแล้วแหละ
เดี๋ยววันนี้สาขาไม่ได้เรียนเทียน
ไม่ได้ทำบุญด้วยดิ เอาดอกเอาค่ะเอา
เอาดอกด้วย
มีต่อมีคะ
ไปเล่น
ไม่เล่น
นะ ไป
เดี๋ยวได้บุญทั้งหมดเด็ด
โอ้โห สารปีอยู่เชียงใหม่นี่มาได้สปี แกไปก็
ไปเพราะว่าอัน
นี่นะผม
หลานสาวไปเอาผัวที่ห้างนะครับ
กะจะบ้านยังอ่ะ
บ้านอย่างหมูนะที่อัน
ที่ดอยเต่า
อ๋อดอยเต่าปูด
บ่ใช่ดอยเต่านะเนี่ยสลับปีเนี่ย อันนี้เพราะหลักกูเต้นเนี่ยมันนั่งก็ หลักกูอัน หลานสาวไปไข่กูเต้นนะครับ ที่สลับปี
มันนอกดอกบอกว่าบ้านอย่างนอก
ไม่ทำงานแล้วเมื่อก่อนเป็นพ่อครัว เป็นพ่อครัวอยู่เมืองนอก แล้วก็ ทำงานแล้วก็พยายามเก็บ แล้วเราก็กลับมาเสีย มาตายบ้านเราดีกว่าไม่ทำแล้ว
เป็นคนมีปัญญา
ทำไปแล้วก็ ไม่รู้จะเหลือไปทำไปเอากลับไปด้วยก็ไม่ได้ เหลือมันก็ตายแล้ว จะ60แล้ว พอแล้ว
เกษียณการทำงาน
ครับวางเสีย ถ้าเลยยังมัวแต่หาแล้วเมื่อไหร่มันจะหาความสุขได้กันเนาะ
ใช่ใช่
นี่นะวันนี้ได้มาทำบุญไปกัน
เออ
แต่บุญนี่แยกกันแยกงานกันหมด
เยอะ เอาจะพาสวดมนต์ไหว้พระ
ครับ
น่ะหนังสือ เอาหนังสือออกมาหน่อยนั่นนะดูตามหนังสือสวดไม่ได้สวดในใจก็ได้
ครับสวดในใจครับ
ฮะ ไม่ต้องมันได้อยู่แล้วพระนั่นหนังสือ ได้อยู่บ่คือโยมไม่ได้เดี๋ยวเอามาให้เขาหน่อยที่ใครไม่ได้ หนังสือ สวดมนต์อ่ะ สวดมนต์
ผมสวดพอได้ครับ
ต้องมาสอนได้
ได้พอได้อยู่ใครนำสวด
หมดยัง
ถ้านำสวดพอได้เนาะ
หมดยัง ญาติโยมมาหมดยัง
ในหมู่บ้าน
เอ้าหมดแล้วเอาแล้วมันจะมืดลูกมืดหลาน
จะได้เลยเก็บ
เอาจุดธูปจุดเทียนประทานเอาจุด เห็นไหมไปเช็คอ่ะ เฮ้ยจุดอยู่เมื่อกี้เอง
ก็เจอแล้วครับ
อ๋อประธานจุดธูปจุดเทียนยกมือยกมือไหว้
วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง
แค่นี้ก็
เออเด็กๆถูกใจ
ก็บอกแล้วแค่นี้มีความสุข ไม่ต้องรับผิดชอบ ไม่ต้องมีความทุกข์ อยากได้นู่นอยากได้นี่นะ แค่นี้มีความ
ตอนนั้น
บอกว่า
ชาลามิงมันมีที่ไหน
ถ้าออกมาเที่ยว แล้วถึงจะเห็นแบบนี้ อยู่ในกรุงแล้วจะเห็นอะไร เนี่ย
ใช่ชาลามิงเนี่ยมันอยู่ที่ไหนฮะ
ดูเลย อยู่ในกรุงก็มีแต่ตึก <laughs> ร้อนก็ร้อน <laughs> ไม่รีบมากันดิ มาเที่ยวกัน